ค่ะก็ขอบคุณอาจารย์ศักดิ์ชัยสำหรับคำแนะนำนะคะ วันนี้ก็จะสวัสดีท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ ทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้ก็ได้รับมอบหมายให้มาบรรยายในหัวข้อเรื่องของ Adrenal Incidentaloma นะคะ ซึ่งก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เริ่มต้นกันที่การทบทวน anatomy ของ adrenal gland จาก imaging ก่อนนะคะ อันนี้เป็นภาพของ ซี ที abdomen ที่เป็น axial view แสดงให้เห็นถึง adrenal gland ที่เป็นขนาดปกตินะคะ ทางด้านขวาเนี่ยจะมีลักษณะเป็น V shape หัวกลับ ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยจะมีลักษณะเป็น Y shape หัวกลับนะคะ โดยขนาดปกติเนี่ยจะเทียบเคียงกับตัว crus ของ diaphragm เนี่ยมีขนาดที่เท่า ๆกันนะคะ ในกรณีที่ตัว adrenal gland เนี่ยมีการหนาตัวขึ้น แต่ว่ายัง preserve adrenal contour อยู่นี่ก็จะเข้าได้กับ hyperplasia นะคะ แต่ว่าถ้าเราเห็นลักษณะเป็นก้อนหรือเป็น mass ขึ้นมาก็จะเป็น adrenal mass สำหรับตัว adrenal gland เนี่ยเป็น endocrine organ ที่มีขนาดเล็กแต่ว่าแรงฤทธิ์นะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนหลากหลายชนิดขึ้นอยู่กับว่ามาจากชั้นไหนนะคะ ซึ่ง adrenal gland ตามที่อาจารย์อิสรีได้กล่าวไปแล้วนะคะ จะแบ่งออกเป็น สอง ชั้น ก็คือชั้น cortex ซึ่งอยู่ด้านนอก แล้วก็ medulla ซึ่งอยู่ด้านในนะคะ ในส่วนของ adrenal cortex เองก็จะแยกย่อยออกเป็นชั้นๆนะคะ โดยชั้น zona glomerulosa ที่อยู่นอกสุดเนี่ยก็จะสร้าง aldosterone นะคะ ส่วนถัดมาคือ zona fasciculata ซึ่งกิน area ที่กว้างที่สุดของ adrenal gland เนี่ยก็จะสร้างสร้างตัว glucocorticoid หรือว่าคอร์ติซอล ถัดมาตัว zona reticularis ซึ่งอยู่ด้านในนะคะ ก็จะสร้างฮอร์โมนที่เป็น sex steroid และที่อยู่ชั้นในสุดนะคะ คือ medulla ก็จะสร้างสาร catecholamine ในกรณีที่เกิด tumor ของ adrenal gland ขึ้น ถ้า tumor นั้นไม่ได้หลั่งฮอร์โมน ก็จะเรียกว่า non functioning tumor นะคะ แต่หากมีการ produce ฮอร์โมนที่มากเกิน เราก็จะเรียกว่า functioning tumor ก็ขึ้นอยู่กับว่าฮอร์โมนนั้นมาจากชั้นไหนนะคะ ถ้าเป็น aldosterone excess เนี่ยก็จะเป็นโรคชื่อว่า primary aldosteronism นะคะ ถ้ามี cortisol excess ก็จะเป็น adrenal Cushing syndrome ส่วน sex steroid เนี่ยมักจะพบในกรณีที่เป็น adrenocortical carcinoma นะคะ ซึ่งมักจะไม่ได้มีการหลั่งฮอร์โมนเดี่ยวๆ มักจะพบเป็น co-secrete กับฮอร์โมนตัวอื่น เช่นคอร์ติซอลนะคะ และถ้าเกิดมี catecholamine excess เนี่ยก็จะพบในโรคของ pheochromocytoma สำหรับ definition ของ adrenal incidentaloma นะคะ ก็คือการที่เราพบ adrenal mass โดยบังเอิญจาก imaging โดยที่สาเหตุที่เราส่งตรวจ imaging นั้นเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าเราสงสัย adrenal disease อยู่เดิม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราเห็นผู้ป่วยมี sign and symptom ของเรื่องของ Cushingoid appearance หรือว่าคนไข้มีอาการของ paroxysm แล้วสงสัย Cushing syndrome หรือ pheochromocytoma อยู่แล้วนี่ก็จะไม่นับนะคะ หรือในคนไข้ที่มีประวัติที่เป็น hereditary syndrome ไม่ว่าจะเป็น เมน ทู เอ เมน ทู บี หรือว่า von Hippel-Lindau ที่มีโอกาสจะเกิด adrenal tumor อยู่แล้ว ก็ไม่นับเช่นกัน รวมไปถึงการส่ง staging ในกรณีที่ known primary extra adrenal malignancy แล้วไปเจอก้อนก็ไม่นับนะคะ โดยถ้าเป็น strict definition เลยเราจะนับก้อนตั้งแต่ขนาดหนึ่งเซนติเมตรเป็นต้นไปนะคะ ที่เราจะให้ความสำคัญในการที่เราจะต้องไป work up ต่อ อันนี้ก็จะโชว์ prevalence ของ adrenal incidentaloma นะคะ จากภาพจะแสดงให้เห็นว่า prevalence เนี่ยเพิ่มขึ้นตามอายุ โดยที่อายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีเนี่ยเราเจอก้อน เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ในทางกลับกันการที่เราจะเจอก้อนในผู้ป่วยอายุน้อยเนี่ยจริงๆเจอได้น้อยมากนะคะ ดังนั้นถ้าเราเจอก้อนในผู้ป่วยอายุน้อย โดยเฉพาะอายุน้อยกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ยต้อง work up อย่างเต็มที่ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเป็น malignancy หรือว่าเป็น functioning tumor มากขึ้นนะคะ สำหรับตัว adrenal tumor เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น ห้า category ด้วยกันนะคะ อันแรกก็คือ adrenal adenoma ซึ่งเป็น most common cause ซึ่งเป็น benign lesion นะคะ ก็จะเป็นก้อนที่มีลักษณะเป็น well defined border smooth margin แล้วก็เป็น homogeneous mass ซึ่งมี fat หรือว่าเป็น lipid component เป็นหลักนะคะ ส่วน benign lesion อื่น ๆ ที่พบได้ก็ได้แก่ myelolipoma นะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย fat component เช่นกัน แต่ว่าจะมีลักษณะที่เป็น macroscopic fat ซึ่งจะมีลักษณะเหมือนกับตัว retroperitoneal fat หรือว่า subcutaneous fat นะคะ หรือว่าเป็น adrenal cyst นี่ก็เป็น benign lesion เช่นกัน สำหรับตัว malignancy นะคะ ก็ถัดมาก็คือจะเป็นตัว adrenocortical carcinoma หรือว่า เอ ซี ซี ซึ่งเป็น primary adrenal tumor เอง หรือเป็น malignant lesion อื่น ๆ เช่นตัว adrenal metastasis ซึ่งอาจจะพบเป็น bilateral หรือว่าเป็น unilateral lesion ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นกลุ่ม lymphoma และสุดท้ายคือ pheochromocytoma นะคะ ซึ่งจากข้อมูลที่รวบรวม cohort study ขนาดใหญ่พบว่าสาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุดของ adrenal incidentaloma ที่เป็น unilateral เนี่ยก็ยังเป็นตัว adrenal adenoma ซึ่งเป็น benign lesion นะคะ พบได้ถึงประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็น non functioning tumor สำหรับ malignancy เองจริงๆ เจอแค่ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ component หลักๆเนี่ยมาจาก adrenal metastasis ส่วนที่จะเป็น เอ ซี ซี จริงๆ ที่เป็น primary adrenal tumor เนี่ยเจอได้น้อยแค่ประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่มักจะมาด้วยมีมาด้วยอาการที่ทำให้เราต้องไป work up มาก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ สำหรับแนวทางการ approach adrenal incidentaloma นะคะ คือเราจะต้องตอบคำถาม สอง คำถามให้ได้ว่าก้อนก้อนนั้นมีความเสี่ยงที่จะเป็น malignancy หรือไม่ และก้อนนั้นเนี่ยมี hormonal excess หรือไม่นะคะ ในส่วนแรกเราก็จะมาดูเรื่องของการประเมิน risk ของ malignancy ก่อนนะคะ เรามีปัจจัยอะไรบ้างที่มาช่วยในการประเมินว่าก้อนนั้นจะเป็นมะเร็งนะคะ เริ่มกันที่ size นะคะ ก็มีการศึกษาว่า tumor size เนี่ยมีความสัมพันธ์กับโอกาสในการเกิด เอ ซี ซี หรือไม่นะคะ ก็พบว่าก้อนที่มีขนาดใหญ่โดยเฉพาะมากกว่า หก เซนเนี่ยโอกาสที่จะเป็น เอ ซี ซี เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ก้อนที่มีขนาดเล็กน้อยกว่า สี่ เซนเนี่ยโอกาสที่จะเป็น เอ ซี ซี เพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่ว่าก็ยังมีโอกาสเป็น เอ ซี ซี หรือเป็นมะเร็งได้นะคะ จากข้อมูลพบว่าผู้ป่วย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ซี ซี เนี่ยมีขนาดของก้อนที่มากกว่า สี่ เซนติเมตรเมื่อแรกวินิจฉัย ดังนั้นเราจึงใช้ตัวเลข สี่ เซนติเมตรเป็น cut off point ในการที่มาช่วยแยกว่าก้อนนี้โอกาสน่าจะเป็นมะเร็งสูงนะคะ โดยมี sensitivity อยู่ที่ เก้าสิบ สามเปอร์เซ็นต์อย่างไรก็ตามจะเห็นได้ว่าไซส์ก็ไม่ได้มีความแม่นยำมากนัก บางคนที่มีก้อนขนาดใหญ่ แต่ว่าเป็น myelolipoma ซึ่งปกติmean size จะอยู่ประมาณ ห้าถึงหก เซนหรือมีโอกาสจะเป็นก้อนขนาดใหญ่ สิบ เซนก็ยังเป็น benign lesion เพราะฉะนั้นไซส์ก็ไม่ได้แม่นมากนักนะคะ เราจึงมีการต้อง develop tools อื่น ๆ เข้ามาที่น่าจะมี sensitivity หรือว่า specificity specificity ที่ดีขึ้นในการช่วยวินิจฉัยนะคะ ซึ่งปัจจุบันเราก็มี imaging criteria หลากหลายนะคะ ที่จะมาช่วย suggest ว่าก้อนนั้นเนี่ยน่าจะเป็น benign adrenal mass โดยทั่วไปก้อนที่เป็น benign เนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็น homogeneous mass นะคะ เพราะว่าก้อนที่ถ้าเป็น heterogeneous คือมีลักษณะที่เป็น mixed solid cystic หรือว่ามี component ที่เป็น calcification hemorrhage หรือว่า necrosis เนี่ยก็จะโอกาสที่จะเป็น benign เนี่ยก็จะน้อยลงนะคะ ทีนี้ปัจจุบัน imaging ที่เราแนะนำใช้เป็น first line กันก็คือเป็น non contrast C T ซึ่งเราก็จะวัดค่า Hounsfield unit ที่ถ้าพบว่าน้อยกว่า สิบ อันนี้ก็จะบ่งบอกถึงการเป็น lipid rich adenoma ซึ่งเป็น benign lesion สำหรับ Hounsfield unit ที่พูดถึงคืออะไรนะคะ ก็คือเป็นการวัด tissue density โดยหลักๆ คือเทียบกับน้ำซึ่งมีค่า Hounsfield unit เท่ากับ ศูนย์ ตามที่ได้กล่าวไปนะคะ ตัว adrenal adenoma เนี่ยเป็น benign lesion ที่มี fat เป็น component หลักนะคะ ซึ่งตัว fat เองเนี่ยก็จะมี Hounsfield unit อยู่ในช่วงลบห้าสิบ ถึงลบร้อย ดังนั้นเราจึงใช้ค่า Hounsfield unit ที่น้อยกว่า สิบ ลงไปเนี่ยจาก C T non contrast เป็นตัวบอกที่ว่าก้อนนี้น่าจะเป็น benign lesion น่าจะเป็น lipid rich adrenal adenoma นะคะ โดยในการวัดค่า Hounsfield unit แนะนำให้ใช้เป็น region of interest นะคะหรือย่อว่า R O I โดย area ที่เราลาก R O I เนี่ยควรจะต้อง cover อย่างน้อย สอง ใน สาม ของตัว diameter ของ adrenal nodule ค่ะ ดังนั้นข้อมูลที่เราได้จากการทำ non contrast C T นะคะ ถ้าเกิดย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่า Hounsfield unit น้อยกว่าเท่ากับ สิบ อันนี้เป็น lipid rich adenoma ซึ่งเป็น benign แต่ถ้าอ่านมา Hounsfield unit มากกว่า สิบ อันเนี้ยจะบอกได้แค่ว่าเป็น lipid poor mass ก่อน ซึ่ง lipid poor mass ก็ยังมีโอกาสจะเป็น benign ได้ หรือว่ามีโอกาสจะเป็น malignancy เพิ่มขึ้นนะคะ ทั้งนี้จากความรู้ที่เรา study ไปเนี่ยพบว่าตัว adrenal adenoma ซึ่งเป็น benign เนี่ยส่วนใหญ่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็น lipid rich แต่ก็จะพบว่ามีบางส่วนก็คือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็น lipid poor adrenal adenoma ซึ่งก็ยังคงเป็น benign lesion อยู่ ซึ่งผู้ป่วยกลุ่มนี้ก็เราก็จะไม่ส่งผู้ป่วยไปผ่าตัดนะคะ ดังนั้นในกรณีที่ non contrast C T อ่านออกมาแล้วเป็นกลุ่ม lipid poor mass เราควรจะต้องมี investigation ที่ work up ต่อเพื่อที่จะบอกเขาว่าถ้าเกิดกรณีที่เข้าได้กับ lipid poor adrenal adenoma เราจะได้ไม่ต้องส่งคนไข้ไปผ่าตัดโดยที่ไม่จำเป็นค่ะ ก็ปัจจุบันยังไม่ได้มี investigation ที่เป็น second line ที่ชัดเจนนะเนื่องที่เป็น consensus ในปัจจุบันนะคะ อันที่จะพูดถึงถัดมาคือการทำ contrast enhanced washout ซี ที หรือว่าที่คุ้นเคยกันที่เรียกว่า ซี ที adrenal protocol นะคะ ซึ่งก็เป็นที่แพร่หลายในประเทศไทยนะคะคอนเซปต์ก็คือถ้าตัว adrenal adenoma ซึ่งเป็น benign เนี่ยก็จะมีเลือดผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะที่เป็น rapid enhancement แล้วก็มี rapid washout จะต่างกันกับตัว malignant lesion ซึ่งจะมีลักษณะที่ห่วงเลือดนะคะ พอเลือดเข้าไปเนี่ยก็จะมีลักษณะ rapid enhancement เช่นกัน แต่ว่าจะมี delay washout โดยภาพที่เราได้จากตัวการทำ ซี ที เนี่ยก็จะมี สาม phase ด้วยกัน คือประกอบไปด้วย phase ที่เป็น non contrast แล้วก็เป็น post contrast ที่ตัดภาพที่ หกสิบถึงเก้าสิบ วินาที แล้วก็ที่ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ซึ่งก็ยังมีความแตกต่างกัน heterogeneity ของ adrenal protocol นี้อยู่นะคะ โดยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาคำนวณค่า contrast washout ซึ่งอันนี้ไม่จำเป็นต้องจำนะคะ สามารถมาเปิดดูได้นะคะ ซึ่งค่า absolute washout ที่มากกว่า หกสิบ และหรือ relative washout ที่มากกว่า สี่สิบ อันนี้ก็จะบ่งบอกว่าเป็น adenoma ซึ่งเป็น benign ก็เป็น imaging ที่มี sensitivity อยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ specificity ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งค่อนข้างดีนะคะ ถัดมาในต่างประเทศที่ใช้กันมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นตัว chemical shift M R I หลักการเนี่ยเพื่อที่จะไป identify component ที่เป็น lipid lesion ในตัวก้อนนะคะ แล้วก็ดูว่ามีลักษณะของ signal drop off ใน out of phase ของ M R I หรือเปล่านะคะ ภาพนี้ยกตัวอย่างให้เห็นนะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นภาพที่เป็น ที วัน in phase ก็จะเห็นว่ามี left adrenal nodule อยู่นะคะ ก็จะมีลักษณะที่ขาวขึ้นมา มี high intensity มี signal ที่ high ขึ้นมานะคะ แต่ในภาพที่เป็น out of phase เนี่ยก็จะเห็นว่าจากดำเนี่ยก็คือจากขาวเนี่ยก็กลายเป็นดำก็จะมีลักษณะที่เรียกว่า signal drop off นะคะ ซึ่ง M R I ก็มี sensitivity กับ specificity ที่ดีมากเช่นกันนะคะ ตัวเลขดังแสดงนะคะ ถัดมาก็จะเป็นกลุ่ม functional imaging ที่อาจจะมีใช้ในประเทศต่างประเทศนะคะ ก็จะเป็น F D G P E T C T ก็จะมีความแตกต่างกันกับ imaging สอง อันที่ได้กล่าวไป ซึ่งอันนั้นจะมี imaging characteristic ที่ favor เป็นทาง benign แต่ว่าตัว F D G P E T C T เนี่ยจะช่วยบอกถึงความเป็น malignant นะคะ ก็อาจจะได้ประโยชน์มากขึ้นในกรณีที่คนไข้มี primary extra adrenal malignancy อาจจะดูเรื่องของ distant metastasis ไปที่อื่นได้นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างของกรณีที่คนไข้เป็น right A C C แล้วก็มีตัว right side rib metastasis นะคะ ก็มี sensitivity แล้วก็ specificity ที่ดีเช่นกันค่ะ ทีนี้อย่างที่เราทราบกันเวลาเราจะวินิจฉัย malignancy ในทั่ว ๆ ไปนะคะ ก็คง need เรื่องของ tissue diagnosis เพื่อ confirm การวินิจฉัยนะคะ แล้ว adrenal biopsy มี role ใน adrenal incidentaloma หรือไม่นะคะ ซึ่งจริงๆ ปัจจุบันนี้เนี่ย indication ในการทำ adrenal biopsy เนี่ยมีอยู่เพียงแค่ สอง ข้อเท่านั้นนะคะ คือกรณีที่เราสงสัยว่าเป็น infiltrative disease หรือว่าเป็น infection เช่นสงสัย T B หรือว่า histoplasmosis กับข้อที่ สอง คือสงสัย adrenal metastasis ในกรณีที่มี primary extra adrenal cancer อยู่เดิม และถ้าการทำ biopsy นั้น outcome ที่ได้มันจะเปลี่ยนแปลง management เราถึงจะทำนะคะ แต่ในกรณีที่เราสงสัย เอ ซี ซี อยู่แล้ว อันนี้ไม่แนะนำให้ทำ adrenal biopsy อย่างยิ่งนะคะ เพราะนอกจากที่มักจะไม่ได้คำตอบแล้วก็คือโอกาสที่เราจิ้มไปแล้วเนี่ยจะได้ส่วนที่เป็น necrotic tissue ค่อนข้างสูง และหลาย ๆ ครั้งตัว patho เนี่ยก็ไม่สามารถจะแยกได้ว่าเป็น benign หรือว่า malignancy นะคะ การที่เราไปทำ biopsy ใน เอ ซี ซี เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดมี seeding ของ tumor ตาม needle tract แล้วก็เปลี่ยน staging ดังนั้นจึงไม่แนะนำให้ทำนะคะ แต่ในกรณีที่จำเป็นต้องทำจริง ๆ ตาม indication ที่ได้กล่าวไป ก็ควรจะต้องมีการ exclude pheochromocytoma ออกไปก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องของ hypertensive crisis นะคะสำหรับ complication ที่จะเกิดขึ้นได้ก็มีเรื่องของ hemorrhage แล้วก็ pneumothorax ถัดมานะคะ หลังจากที่เราประเมินในเรื่องของ risk ของ malignancy และคำถามที่ สอง ที่เราจะต้องตอบคำถามให้ได้ว่าก้อนนั้นเนี่ยมีการหลั่งฮอร์โมนมากเกินหรือเปล่านะคะ ก็ประเมินตามชั้นที่ดังแสดงนะคะ ที่เมื่อคาบที่แล้วอาจารย์อิสรีก็ได้กล่าวไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ทีนี้ในการประเมิน adrenal hormone excess เนี่ยแล้วก็ในผู้ป่วยทุกรายเราแนะนำให้ส่งตรวจพลาสมาหรือว่า twenty-four hour urine metanephrine แล้วก็ normetanephrine นะคะ ในกรณีที่ก้อนนั้นมี Hounsfield unit มากกว่า สิบ ที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวกล่าวถึงอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็แนะนำให้มีการประเมิน cortisol excess โดยใช้ หนึ่ง มิลลิกรัม dexamethasone suppression test เพื่อประเมินว่ามีภาวะ autonomous cortisol secretion หรือเปล่านะคะ ซึ่งอันนี้เป็น test ที่ทำได้ง่าย สามารถทำได้ที่ โอ พี ดี แล้วก็มี sensitivity ที่ดีที่สุดในการประเมิน adrenal adrenal incidentaloma นะคะสำหรับผู้ป่วยในรายที่มีเรื่องของ hypertension และหรือมี hypokalemia อันนี้แนะนำให้มีการ screening ว่าก้อนนั้นเนี่ยมีโอกาสจะเป็น aldosterone producing adenoma หรือเปล่าในการส่งตรวจ aldosterone กับ renin นะคะกับเพิ่มเติมคือในคนไข้ที่เราสงสัย เอ ซี ซี ไม่ว่าจะเป็นจาก clinical เช่น เป็นผู้หญิงที่อาจจะมาด้วย virilization ที่มี onset เร็วๆ หรือว่าจาก imaging characteristic เองที่สงสัย เอ ซี ซี เช่น ก้อนใหญ่แล้วก็มีลักษณะที่เป็น heterogeneous mass นะคะ ก็แนะนำให้ส่งตรวจฮอร์โมนเพิ่มเติมดังนี้ก็คือกลุ่มที่เป็น sex hormone ได้แก่ตัว ดี เอช อี เอ เอส adrenal androgen หรือว่า testosterone อันนี้ก็ในการ screening เรื่องของ pheochromocytoma นะคะ ก็อย่างที่ได้กล่าวไปจะใช้ค่าพลาสมาหรือว่าเป็น urine normeta metanephrine ก็ได้ sensitivity กับ specificity ดังแสดงนะคะ โดยในการวินิจฉัยตัวที่จะช่วยในการวินิจฉัยมาก ๆ เลย ก็คือใช้ cut off point ดังแสดงนี้นะคะ ถ้าเป็นจาก urine เองก็คือใช้ค่า metanephrine ที่มากกว่า สอง เท่า กับพลาสมา metanephrine เอามากกว่า สาม เท่าของค่า upper normal limit ค่ะแล้วก็แต่จริงๆ cut off point ก็แตกต่างกันไปแล้วแต่guideline และแต่ตำรานะคะ นี้ไปอ่านเพิ่มเติมได้ค่ะ นี้ตามที่ได้กล่าวไปว่าการที่ guideline แนะนำว่าในการ work up เรื่องของ pheochromocytoma เนี่ยแนะนำทำในกรณีที่ก้อนนั้นมี Hounsfield มากกว่า สิบ มาจากไหนนะคะก็มีการศึกษา cohort study ขนาดใหญ่ที่รวบรวมข้อมูลเอาไว้นะคะ จะเห็นได้ว่าในกลุ่มของ pheochromocytoma นั้นเนี่ยเมื่อเอา ซี ที non contrast เนี่ยมาจับเนี่ยจะเห็นได้ว่าเกือบทั้งหมดของ pheochromocytoma นะคะมีค่า Hounsfield unit ที่มากกว่า ยี่สิบ คือ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนที่อยู่ใน Hounsfield unit สิบถึงยี่สิบ เนี่ยก็มีเพียงแค่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์แต่จะเห็นได้ว่าถ้า Hounsfield unit น้อยกว่า สิบ เนี่ยก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็คือไม่มี pheo ก้อนไหนเลยที่ Hounsfield unit น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ดังนั้นปัจจุบันเพื่อความคุ้มทุนแล้วเราไม่ต้องไปเสีย cost ในการประเมินมากนักนะคะ ดังนั้นก็เลยเป็นคำแนะนำที่ว่าเราจะ work up pheo ก็ต่อเมื่อ Hounsfield unit นั้นมากกว่า สิบค่ะ ถัดมานะคะในการประเมินเรื่องของ autonomous cortisol secretion หรือว่า เอ ซี เอส นะคะตามที่ได้กล่าวไปก็คือใช้ หนึ่ง มิลลิกรัม dexamethasone suppression test นะคะ ซึ่งค่าปกติก็คือต้องน้อยกว่า หนึ่งจุดแปด ก็คือ suppressible แต่ว่าถ้าเกิดเกิน หนึ่งจุดแปด ไป ถ้าอยู่ในช่วง หนึ่งจุดเก้า ถึง ห้า ก็จะเป็น possible เอ ซี เอส นะคะ ถ้ามากกว่า ห้า เนี่ยก็จะเป็น เอ ซี เอส ทั้งนี้ทั้งนั้นในการแปลผลที่เป็น positive test ต้องถามตัวเองก่อนว่าผลการตรวจนั้นเชื่อถือได้หรือไม่ นับตั้งแต่ซักประวัติว่าคนไข้เนี่ยกินยาจริงไหมนะคะ หรือว่ามีการใช้ยาอะไรที่จะมากวนการตรวจผลคอร์ติซอลหรือเปล่า โดยเฉพาะในผู้หญิงที่มักจะมีประวัติกินยาคุมกำเนิดนะคะ ถ้าเกิดกินยาที่มีส่วนประกอบของ oral estrogen เนี่ยก็อาจจะ interfere การวัดคอร์ติซอลเนื่องจากผ่านการที่ทำให้มีcortisol binding globulin ที่สูงขึ้นทำให้วัดคอร์ติซอลและสูงกว่าความเป็นจริง และเป็น false positive ได้ รวมถึงไปดูว่ามี drug interference อื่น ๆ อะไรที่มารบกวน dexamethasone metabolism หรือเปล่านะคะ ถัดมาถ้าเราเชื่อถือผลการตรวจ one มิลลิกรัม ดี เอส ที ได้แล้วเนี่ยก็ต้องมาประเมินว่าผู้ป่วยรายนั้นมี comorbidity อะไรที่ relate กับ cortisol excess หรือเปล่า ซึ่งก็ได้แก่ hypertension type two diabetes obesity dyslipidemia หรือเรื่องของ osteoporosis ซึ่งถ้าผู้ป่วยรายนั้นเนี่ยมี comorbidity ที่มาตั้งแต่ สอง อย่างขึ้นไปร่วมกับไม่สามารถ control ได้ด้วย medication อันนี้ก็จะมี indication for surgery นะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะพาคนไข้ไปผ่าตัดก็คงจะต้อง work up เพิ่มเติมเพื่อยืนยันก่อนว่าคอร์ติซอลที่หลั่งมากเกินนั้นนะมาจาก adrenal โดยการส่งตรวจ เอ ซี ที เอช หรือว่า ดี เอช อี เอ ที่เพิ่มเติมเข้ามาในปัจจุบัน รวมถึงต้องมีการประเมิน severity อื่น ๆ เพิ่มเติมด้วยโดยการส่ง additional test เช่น twenty-four hour urine free cortisol หรือว่า late night salivary นะคะ ซึ่งนี้คงต้องส่งมาปรึกษา endocrinologist อยู่ดี อันนี้เป็น special consideration ของการตรวจ หนึ่ง มิลลิกรัม ดี เอส ที นะคะ ตามที่ได้กล่าวไปการตรวจวัดเนี่ยเราวัดเป็น total cortisol ก็ในกรณีที่ผลเป็น positive ต้องมาดูว่ามีโอกาสจะเป็น false positive หรือเปล่านะคะ โดยเฉพาะที่ได้กล่าวไปคือการกิน pill ที่มีเอสโตรเจนซึ่งเพิ่มตัว ซี บี จี นะคะ หรือว่ายาที่มันจะมา interfere dexamethasone metabolism ผ่านทาง การ induce ตัว ซิป ทรี เอ โฟร์ ได้แก่ยากันชัก phenobarbital phenytoin carbamazepine หรือว่ายา ที บี คือ rifampicin แล้วก็ยาเบาหวานเองคือ pioglitazone นะคะสำหรับการประเมินเรื่องของ พี เอ นะคะ ก็ทำในรายที่มี hypertension และหรือมี hypo-K นะคะ ประเด็นก็คือการเลือกใช้ยา anti hypertensive drug ตามที่ได้กล่าวไปในคาบที่แล้วนะคะ เราก็จะ prefer เลือกใช้ยาที่มีผล interfere ต่อการตรวจ aldosterone renin น้อยมาก ๆ ก็คือได้แก่verapamil เอส อาร์ alpha blocker แล้วก็hydralazine นะคะ แต่โดยทั่วไปผู้ป่วยส่วนใหญ่มักจะรับประทานยากลุ่มอื่นอยู่ ดังนั้นก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนยาตามระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งยาแต่ละตัวก็จะมีการ interfere ผล aldosterone renin ที่แตกต่างกันตามภาพที่แสดงนะคะ อันนี้สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ ก็ถ้าเกิดคนไข้ on spironolactone อยู่ อันนี้แนะนำให้หยุด สี่ สัปดาห์นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นยาในกลุ่ม beta blocker เอ ซี อี ไอ เอ อาร์ บี หรือว่า ซี ซี บี อันนี้ก็แนะนำให้หยุด สอง สัปดาห์ก่อนการตรวจ aldosterone renin สำหรับการแปลผลนะคะ อันนี้อ้างอิงมาจาก Simplify Exclusional Pathway นะคะ ก็กรณีที่จะวินิจฉัย พี เอ เนี่ยคือต้องมีลักษณะที่เป็น renin suppress ก่อน คือค่าเนี่ยน้อยกว่า หนึ่ง นะคะ แล้วก็ร่วมกับมีaldosterone ที่มากกว่า สิบห้า แล้วก็มีโพแทสเซียมที่น้อยกว่า สามจุดห้า อันนี้จะเป็น overt พี เอ แต่ว่าถ้าเกิดค่า aldosterone อยู่ในระหว่าง ห้าถึงสิบห้า อันนี้ก็อาจจะต้องส่งมา work up เพิ่มเติม พิจารณาว่าจะต้องตรวจ confirmation test หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าค่า aldosterone น้อยกว่า ห้า หรือว่า renin เนี่ย not suppress ตั้งแต่ต้น อันนี้ก็จะเป็น พี เอ unlikely ค่ะ ถัดมาใน part ของการรักษานะคะ โดยสรุปอีกครั้งนะคะ ในการ work up ตัว adrenal incidentaloma มาทั้งหมดนะคะ ก้อนที่จะมี indication ในการรักษาด้วยการผ่าตัด unilateral adrenalectomy ก็คือก้อนที่เราสงสัยมะเร็งก็คือ เอ ซี ซี หรือว่าเป็น malignant lesion อื่นๆ เช่น unilateral adrenal metastasis ซึ่งการรักษาผ่าตัดไปแล้วเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงการรักษาของคนไข้หรือว่าเปลี่ยน staging นะคะ อันที่ สอง ก็คือเป็นกลุ่มที่เป็น functioning adrenal tumor นะคะ ได้แก่ตัว aldosterone producing adenoma adrenal Cushing syndrome pheochromocytoma แล้วก็สุดท้ายก็คือกลุ่มที่เป็น autonomous cortisol secretion ที่มี multiple comorbidity ที่ไม่สามารถ control ได้ด้วยยา สำหรับแนวทางการผ่าตัดนะคะ ก็จะแนะนำเป็น laparoscopic adrenalectomy ในกรณีที่ก้อนขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะ คือไซส์น้อยกว่า หก เซนติเมตรร่วมกับลักษณะของก้อนเนี่ยดูและจาก imaging ไม่ได้มีสิ่งที่เราสงสัยว่าจะเป็น local invasion นะคะ เนื่องจากการผ่าตัด laparoscopic adrenalectomy เนี่ยจะมี complication ที่น้อยกว่า มี blood loss ที่น้อยกว่า แล้วก็มี length of stay ที่น้อยกว่า แต่ในกรณีที่ก้อนใหญ่จริง ๆ แล้วก็มีลักษณะเป็น local invasion ก็จะแนะนำให้ทำเป็น open adrenalectomy ค่ะ สำหรับก้อนที่เรา work up มาแล้วเข้าได้กับ non functioning adrenal adenoma ซึ่งเป็น benign lesion เราก็จะไม่ต้องส่งคนไข้ไปผ่าตัดนะคะ เรามีแนวทางในการ follow up อย่างไรนะคะ ก็จาก guideline แนะนำว่าก้อนที่มีลักษณะที่เป็น clear benign feature คือไซส์น้อยกว่า สี่ เซนติเมตร Hounsfield unit น้อยกว่า สิบ แล้วก็มีลักษณะที่เป็น homogeneous mass พบว่า risk ในการที่จะ develop เป็น malignancy ต่อไปในอนาคตเนี่ยน้อยมาก ๆ นะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ดังนั้น guideline ก็บอกว่าในกลุ่มนี้ไม่จำเป็นต้องมี further investigation แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมี follow up ต่อนะคะ แต่สำหรับก้อนที่มีขนาดมากกว่า สี่ถึงหก เซนติเมตรแม้ว่าจะเป็น lipid adenoma ก็ตามอันเนี้ยข้อมูลการศึกษาในปัจจุบันยังมีอยู่น้อยมากนะคะ ดังนั้น expert ก็ suggest ว่าในกลุ่มนี้ก็แนะนำว่าพิจารณาผ่าตัดไปเถอะค่ะนะคะแต่ว่าในในบรรทัดบนตามที่ได้กล่าวไปนะคะถ้าไปดูข้อมูลจริง ๆ มันเป็นการศึกษาที่ที่ว่าโอกาสที่จะกลายเป็น malignancy น้อยเนี่ยมันเป็นก้อนขนาดเล็กน้อยกว่า สอง เซนนะคะ ดังนั้นเนี่ยในกรณีที่ก้อนดูปริมๆอยู่ที่ประมาณ สาม เซน สามจุดห้า เซน expert บางท่านก็ยังแนะนำว่าในกลุ่มนี้นี่ follow up ด้วย imaging ต่อไปก่อน บางท่านก็แนะนำให้ follow up เป็น ซี ที non contrast ปีละครั้ง เพื่อดูว่าก้อนเนี่ยโตขึ้นหรือเปล่านะคะ ในส่วนของ hormonal excess ถ้าเราประเมินแต่แรกแล้วเนี่ยว่าเป็น non functioning นะคะ โอกาสที่ follow up ต่อไปแล้วคนไข้จะกลายเป็น overt disease เช่นกลายเป็น พี เอ หรือเป็น Cushing syndrome เนี่ยก็น้อยมากเช่นกันนะคะ อยู่ที่น้อยกว่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์แต่ก็มีโอกาสจะเป็น turn กลายไปเป็น เอ ซี เอส ได้ถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะคำแนะนำ guideline ก็บอกว่าในกรณีที่เป็น non functioning tumor จริง ๆ แล้วไม่แนะนำให้มีการ repeat hormonal work up ยกเว้นแต่ว่าการที่นัดมีโอกาสได้ follow up คนไข้แล้วคนไข้ develop sign and symptom ของ hormonal excess ขึ้นมา หรือว่ามี comorbidity ที่ worsening ลงถึงจะค่อยกลับมา work up อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับในรายที่เป็น เอ ซี เอส ที่ comorbidity ยังดู control ได้ดี แล้วก็ยังไม่มี indication ในการ surgery ก็แนะนำให้ follow up ทำ วัน มิลลิกรัม ดี เอส ที รวมทั้ง follow up metabolic profile ทุก หนึ่ง ปี อย่างน้อย สองถึงสี่ ปีค่ะสำหรับกลุ่มที่เป็น indeterminate mass นะคะ เช่นไซส์มากกว่า สี่ เซน หรือว่า Hounsfield unit มากกว่า สิบ หรือไปทำ contrast washout มาและค่าของค่า absolute washout น้อยกว่า หกสิบเนี่ยเป็นต้นนะคะ ที่ไม่ได้รับการรักษาด้วยการผ่าตัดตั้งแต่แรก คือเขาก็ยังมีความเสี่ยงที่จะเป็น malignancy guideline ก็แนะนำให้ repeat non contrast ซี ที หรือว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ไอ ก็ได้นะคะ ที่ หกถึงสิบสอง เดือนนะคะ แล้วก็ควรจะพิจารณาผ่าตัดในกรณีที่ก้อนโตขึ้นอย่าง significant growth โดย definition คือก้อนโตขึ้นมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อย่างน้อย ห้า มิลลิเมตรของตัว maximum diameter นะคะ แต่สำหรับก้อนที่ follow up ไปแล้วโตขึ้น แต่ว่ายังไม่ถึง threshold ดังกล่าว ก็แนะนำให้ follow up imaging ต่อทุก หกถึงสิบสอง เดือนนะคะ สำหรับ bilateral adrenal incidentaloma วันนี้คงไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักนะคะ แต่ point ที่อยากจะให้รู้ก็คือว่าแนวทางการ approach bilateral ก็เหมือนกับ unilateral นะคะ ให้มองแยกข้าง ก้อนทั้งสองข้างอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้ หรือว่าเป็นคนละเรื่องเลยก็ได้นะคะสำหรับก้อนที่เป็น bilateral lesion เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงในการที่จะมี hormonal excess เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็น เอ ซี เอส นะคะ หรือว่ามี risk ในการจะเป็น malignancy เพิ่มขึ้น เช่นในกลุ่มที่เป็น bilateral adrenal metastasis หรือกลุ่มที่เป็น adrenal lymphoma หรือมีโอกาสจะเป็น genetic disease เพิ่มขึ้น เช่นในกลุ่มของ pheochromocytoma นะคะและความสำคัญอีกอันนึงคือในกรณีที่เจอเป็น bilateral adrenal mass โดยเฉพาะถ้ามีขนาดใหญ่ อันนี้ก็จะมีโอกาสที่เกิด primary adrenal insufficiency ได้ ดังนั้นนอกจากที่เราจะประเมิน hyperfunctioning ตามที่ได้กล่าวมาแล้ว อย่าลืมประเมินเรื่องของ hypofunctioning ด้วยค่ะ ก็สไลด์สุดท้ายนะคะที่พูดมาในวันนี้นะคะ take home message นะคะในการประเมิน adrenal incidentaloma ตอบคำถามให้ได้ สองคำถามนะคะ หนึ่ง ก้อนนั้นเนี่ยมีโอกาสจะเป็น malignancy หรือเปล่านะคะ โดย guideline แนะนำให้ใช้ first line imaging เป็น ซี ที non contrast นะคะ ถ้า Hounsfield unit น้อยกว่า สิบ risk ในการจะเป็น malignancy หรือว่าเป็น pheochromocytoma เนี่ยน้อยมาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ ร่วมกับถ้าก้อนขนาดเล็กน้อยกว่า สี่ เซนอันนี้น่าจะเป็น benign lesion สำหรับการประเมิน hormonal workup นะคะ สิ่งที่ควรทำในทุกรายคือการประเมิน catecholamine excess นะในกรณีที่ก้อนมี Hounsfield unit มากกว่า สิบ นะคะ แล้วก็ประเมิน หนึ่ง มิลลิกรัม ดี เอส ที ทุกเคสสำหรับกรณีที่มี hypertension และหรือ hypo K ก็ work up เรื่องของ พี เอ เพิ่มเติมนะคะ แต่ถ้าเป็น bilateral mass อย่าลืม work up เรื่องของ adrenal insufficiency อีก point หนึ่งที่อยากจะ remind อีกอันนึงนะคะ ถ้าอย่างที่บอกไปการเจอก้อนในคนอายุน้อยนะคะ โอกาสที่เขาจะเป็น malignancy เนี่ยสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นต้อง work up ให้เขาอย่างเต็มที่ เช่นเดียวกันกับในคนไข้ที่มี extra adrenal malignancy อยู่เดิมนะคะ ความเสี่ยงที่เขาจะเป็น adrenal metastasis ก็สูง อันนี้ก็ต้อง work up เต็มที่เหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ